อุ้ยข้าวหน้าเนื้อ Oyakodon สูตรรสมือเมีย มา ทัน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 วันนี้เป็นอาหารจานเดียวสไตล์ญี่ปุ่นอาริกาโต ข้าวหน้าเนื้อ Oyakodon
จริงๆมันเป็น Oyakodon
อ่า
แต่ว่าเธอไม่อยากได้เนื้อสุกเกิน ก็เลยเอาเนื้อไปรวนในกระทะให้รอบนึงก่อน ใส่เข้าไปหน่อย ซีอิ๊ว มีซอสเทอริยากิ แล้วก็มิริน ไม่ได้เป็นสูตรอะไรหรอก แบบว่าเรามีซอสอะไรเราก็ใส่ลงไป
ที่เมื่อกี้ record ผิด
ใส่กระเทียม ก็ใส่หอมใหญ่ลงไป หอมใหญ่ยิ่งเอาไปแช่น้ำมันมันจะยิ่งเผ็ดน้อยลง
อ่า
เนี่ยก็ผัดหอมให้มันใสๆ
อืม
ถ้าเป็นสูตรญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเอาน้ำซุปลงไปก่อน
อืม อืม
แล้วค่อยใส่ทุกอย่างลงไป แล้วก็เอาหมูเอ่อเนื้อหรือหมูอะที่หมักอะ
อืม
ขอเติม น้ำลงไปนิดหน่อย
มัน เนื้อ
อันนี้ใส่ซอสลงไปอีกนิดนึงให้มันมีรส เราก็จะใส่ ไข่ลงไป
ไข่โบะลงมา
อันนี้ ป่าไม่อยากได้ได้เนื้อสุกมาก ก็เลยจะ
ไม่ต้องลงไปซ้ำ
ใช่ เพราะถ้าลงไปปุ๊บเดี๋ยวเนื้อจะ
สุกเกิน
สุกเกิน
ปฏิบัติการ เอาเฉพาะไข่แดง ไข่ขาวออกไป
โอยาโกะมันคือใส่เนื้อหรือหมูหรือไก่
อ๋อ
ต้มลงไปกับน้ำซุป
เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นหอม
อืม
ญี่ปุ่น อือหือ นี่เป็นไข่แดงสดนะครับแต่ว่าไข่แดงจิ๋วๆนะ สุด รสชาติเด็ดมาก ดูซะก่อน อืม เนื้อนุ่ม
ใส่สาหร่ายก็ได้นะ
อืม รสมือมีมือนี้ อร่อยมาก โออิชิ
ผู้กินกับ